เห็นข้างหลังไหมสวยนะ พอดีแอนเห็นเขาถ่ายรูป แล้วมองดูเออมันเหมือนมันเป็นทุ่งหญ้าขึ้นไปอ่ะแน่
มุมเนี้ยมันจะเห็นภูเขาอยู่ข้างหลัง
ใช่ใช่
มันจะได้ feel อะ
ใช่ นะ
แอนโซนเฮ้ยรถเข้าไปด้วยว่ะดู
ใช่เข้าไปถ่ายเอามาไว้เข้าไปเร็ว
เดี๋ยวรถข้างหลังมาก็จะด่ากูบอก
ไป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  ไม่ด่าไม่ด่าลงได้ไหมลง เฮ้ย ทางผ่าน เอาเปล่า เอาหน้าป้าเร็วจ้ะคือระหว่างทางอะค่ะ สวยไหม โอ้ยเหมือนที่สวิตเลย <laughs> อันนะไปไหนไม่ได้เอาแน่สวิตเซอร์แลนด์เมืองไทยนี่แหละ ระหว่างทางจากแก่งกระจานไปหนองหญ้าปล้องนะเพื่อนๆ ครอบครัวนี้น่ารักมากเลยอะค่ะอุ้ย พี่ระวังพื้นดูพื้นอย่างเดียวแหละโอเค เราตามเขามาเลยนะ <laughs> เลยไม่หยุดถ่ายเฮ้ยลุกขึ้นก่อนเร็วเด็กๆเฮ้ยระวังเหยียบเขานะ
เดี๋ยวเราหลบแล้ว
พี่ลอกขวาไปเหยียบขวาไปเออนี่แหละล่องนี้แหละ
ตรงนี้นะ
เออ พอแล้ว ขอถ่ายนิดนึงแต่ว่าถ้าดูจากมุมเนี้ยเดี๋ยวพี่จับภาพไปทีนะ
อืม
เอาเสื้อตัวไหนดีวะ สวยดีก็เลยจอดแวะถ่าย สวยป่ะ เห็นข้างหลังไหมสวยนะพอดีแอนเห็นเขาถ่ายรูป แล้วมองดูเออมันเหมือนมันเป็นทุ่งหญ้าขึ้นไปอ่ะ เห็นว่าเห็นข้างหลังแอนไหม พอดีวันนี้อากาศแบบมันฟ้ามันไม่ค่อยเปิดอันนู้นเป็นแก่งกระจานที่แอนมาเห็นปะ อย่านะอย่านะ ความสุขของเขา สวิตเซอร์แลนด์ at เพชรบุรีนะคะ เพื่อนๆ ก็พอได้อยู่นะ ลืมเอาหมวกโคบาลมา ไม่งั้นมันเป็นแบบ เป็นแบบให้ ปล่อยเขาอยู่กับฝูงวัวนะคะ เขามีความสุข คือแบบ นางแบบนายแบบเยอะแยะมากมาย ดูสิ นั่นแน่วัวเหลียวหลังเต็มเลย นั่นแน่
มุมเนี้ยมันจะเห็นภูเขาอยู่ข้างหลัง
ใช่ใช่
มันจะได้ feel อะ
ใช่ นะ แต่ไม่รู้นะว่า ถ้าเกิดใครผ่านมาจะเห็นเหมือนที่แอนเห็นหรือเปล่านะ อันนี้มันเป็นจังหวะที่พอดีเขาปล่อยวัวมากินหญ้าเนาะ ก็เลยได้
อย่าไปอยู่ใกล้มันมาก
เออกลัว ไปละ พอหอมปากหอมคอ อันนี้คือบังเอิญนะคะ ขับผ่านเนาะ แล้วก็เห็น <laughs> โอ้ย โอ้ย อันนี้ค่ะเขาขี่มอเตอร์ไซค์ เสียงมอเตอร์ไซค์แล้วคงไปเที่ยวกันอะ เส้นนี้เป็นเส้นด้านในอะ ถ้าเกิดใครไม่วิ่งเส้นเพชรเกษมก็มาวิ่งเส้นนี้ได้นะ ออกแก่งกระจาน อากาศดี มันโชคดีที่แบบไม่ร้อนแต่ ไปต่อจ้า หาของกิน
หิวเลยสิ
ฮะ ยังไม่หิว ยังไม่หิว ยังได้อีกหลายช็อต วันนี้ energy เต็มที่